พาพี่น้อง เดินเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เป็นป่าที่กว้างมาก จะเป็นเห็ดโคน เห็ดโคนกลางนะคะ เห็ดโคน เป็นป่าที่เห็ดโคนกลางชอบงอกนะคะ พาพี่น้องมาเดินดูเห็ดเด้อ ว่าจะงอกหรือไม่ นะคะ ป่าหาเห็ดป่าหามันค่ะ เป็นป่าหาเห็ดแล้วก็เป็นป่าที่เราหามันกินกัน ตามภาษาชาวบ้านนะคะ ส่วนที่นี้จะเป็น ที่หาเห็ดค่ะ หน้าเห็ดเห็ดจะเกิดมาก และจะออกเยอะมาก มีเฉพาะเห็ดโคนนะคะ ไม่มีเห็ดอย่างอื่น ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากบ้านค่ะ ไม่ไกล เป็นป่าใกล้ๆบ้าน ป่าที่เราหาเห็ดหามัน ยามว่างๆเราจะก็มานั่งหามันกันนะคะ มานั่งขุดมันหามัน ยามหน้าเห็ด เราก็จะมาหาเห็ด เข้ามาหาผัก เพื่อเอาไปทำอาหารกิน ภายในครัวเรือนนะคะ สภาพพื้นป่าค่ะ ร่มรื่นด้วย เย็นมาก อากาศก็ไม่ร้อน แทบจะไม่มีแสงแดด สาดเข้ามาให้ถึงตัวเราเลย เป็นที่ที่ร่มรื่นและเย็นสบาย ดูสิคะ ขนาด แดดออกแท้ๆ ยังไม่มีแสงแดดที่จะสาดส่องเข้ามาถึงตัวคนได้ เย็นมากค่ะ เย็นร่มรื่น ผ่อนคลายสมองได้ดีมากๆ เห็นไหมคะ ดู ดูป่าเห็ด ไม่ไกลจากบ้านค่ะ ออกมาจากบ้านไม่ถึงห้าสิบเมตร ก็จะเจอแล้ว ดูเป็น ตอนนี้ข้างนอกแดดจะจะแรงมากๆ แรงมาก แดดจะร้อนมาก แต่เมื่อเข้ามาในนี้ เหมือนไม่มีแดด บรรยากาศเหมือนฝนจะตก ดูดีไม่มีเลย ไม่มีแสงแดดให้เราเห็นเลย นี่เลยค่ะ เราจะมาหากันกันตรงนี้ จะมีมัน มันเทียน แต่จะไม่มีมันแซงนะคะ มันแซงต้องไปที่ห้วย จะมีพวกผัก พืชผักให้เราได้เก็บไปทำอาหาร กินภายในครัวเรือน มีแต่สายลม พัดผ่าน บรรยากาศดีมากๆ บรรยากาศน่านอน น่ามาผูกเปลนอนค่ะ เป็นภาพบรรยากาศป่าหาเห็ดนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ป่าไม้ไกลบ้าน ป่าไม้ใกล้ๆบ้าน ถึงหน้าเห็ดเห็ดจะเกิดมากมากเลยนะ ใครก็จะมาหากันตรงนี้ บางคนเขาก็จะไปหาที่ห้วย แต่ที่ห้วยไม่ไปไกล ไกลมาก ไม่ไปมานานแล้ว นานมากหลายปี สี่ห้าปี ที่ยังไม่เคยได้ไปถึงห้วย จะหากินอยู่แค่แถวบ้านเรา สบายใจสบายใจอยู่ อยู่เนี่ยใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องเดินไปให้มันไกล ดูสิคะ ลองมองไปไกลๆ จะรู้ว่ามีแดดนะ แต่แดดเข้าไม่ถึงข้างใน ข้างในจะไม่มีแสงแดดสาดส่องเข้ามาแม้แต่นิดเดียว ร่มรื่นมากๆ ดู จะมีผัก ผักพื้นบ้านของเราหลายๆอย่าง จะเกิดอยู่ในนี้ เกิด จะมาหาเก็บ ไปทำกินกัน เป็นทั้งป่ามัน เป็นทั้งป่าเห็ด และก็ป่า พืชผักที่เราจะทำกินได้ ใครๆก็หาได้ค่ะ ใครๆก็หาได้ ใครๆก็หากินกันได้ทั้งนั้น นอกจากคนขี้เกียจ คนไม่อยากจะหากิน ถ้าคนขยันเขาก็จะมาหากินกัน เขาไม่ปล่อยเวลาทิ้ง เขาไม่ปล่อยให้เวลาว่าง เขาจะมาทำมาหากินกัน ได้อะไรก็เอาไปทำกินกัน ได้เห็ด ได้มัน ได้พืชผัก พืชผักจะมีเยอะ มีหลายอย่างหลายชนิด ที่เขาเกิดมา ตามธรรมชาติ แล้วก็จะเก็บไปกิน ไปทำกับข้าว เห็นค่ะนี่ภาพบรรยากาศตรงนี้จะเป็นไปทางนี้จะเป็นป่ามันแล้วก็ป่าเห็ด แล้วก็มานี่ก็มีป่ามันป่าเห็ด มีแต่ป่ามันและป่าเห็ด อยู่ใต้ภาพบรรยากาศที่ร่มรื่น เย็นสบายใจสบายกาย เย็นมากๆ อยู่ในนี้ไม่ต้องกลัวแสงแดดที่จะมาสาดส่องถึงตัวได้เลย จะสาดมาได้ก็มีแต่ฝนเท่านั้นแหละที่จะมาถึงตัวเรา นะคะ ขอ จบแค่นี้นะคะ บรรยากาศ ในป่าเห็ดป่ามันป่า พืชผัก